ห้องนี้น่าจะเป็นห้องเกี่ยวกับการเก็บของนั่นเองนะฮะเพราะว่ากล่องค่อนข้างที่จะเยอะน่าดูเลยนะครับโอ้ยชิตจะตกใจโอ้ยชิตจะตกใจ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะยินดีสู่รายการ VictoryCast นั่นเองรายการนำให้คุณเรียนรู้และสนุกพร้อมเราอยู่ผม VictoryCast นั่นเองเกมที่กำลังรับชมคือเกม Minecraft นั่นเองเย้ และวันนี้นะครับเราก็จะมาทำลายล้างปราสาทกันนั่นเอง ซึ่งปราสาทนี้อยู่ใน Minecraft เวอร์ชัน 1.11.2 นั่นเอง เป็น map ที่เราไม่ต้องทำการดาวน์โหลดเลยนะครับเพียงแค่คุณผู้ชมทำการอัปเกรดตัวเกมมาเป็นเวอร์ชัน 1.11.2 นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นรูปแบบของ map นี้นะฮะเดี๋ยวเราทำการปรับเป็น game mode ก่อนนะครับแล้วเราลองบินดูรอบๆซิว่าภายในปราสาทนี้มียังไงบ้างนะครับหนึ่งเลยคือประตูทางเข้านะฮะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมประตูทางเข้าต้องมาอยู่ในป่าอย่างนี้ <laughs> นึกว่ามันจะอยู่แบบด้านหน้าอะไรทำนองนี้นะครับปราสาทนี้จะมีทั้งหมด 3 ชั้นด้วยกัน ซึ่งชั้นที่3เนี่ยจะเป็นโดมเล็กๆนิดเดียวนั่นเองนะครับเราต้องเลือกขึ้นฝั่งใดฝั่งหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งด้านบนนี้ก็บอกได้เลยครับผมว่าค่อนข้างที่จะ hardcore น่าดูเลยนะครับแล้วก็มีเหล่า monster นะฮะแล้วก็ซอมบี้ที่เพิ่มเข้ามาอีกรูปแบบหนึ่งนั่นเองนะครับภายใน Minecraft เวอร์ชัน 1.11.2 นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบคร่าวๆนะฮะ ซึ่งชั้น1เนี่ยอาจจะยังไม่เห็นอะไรมากเพราะชั้น 1 จะไม่มีกระจกเลยนะครับ ส่วนชั้น 2 นี่ก็จะมีกระจกแล้วนะฮะ ส่วนชั้น 3 นี่ก็ไม่มีอะไรเลย แต่ว่าสิ่งที่ผมสงสัยมากที่สุดเลยคือ แกะมันมาจากไหน <laughs> มันมาอยู่ด้านบนนี้ได้อย่างไร แล้วมึงจะกินอะไรเป็นอาหาร <laughs> โอ้มีไก่ด้วยนะครับ โอเคมา เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ดูคลิปที่แล้วของการทำลายล้างนะครับ สามารถทำการกดกาด้านบนขวามือได้เลย เพื่อทำการดูคลิปที่แล้วนั่นเองนะเดี๋ยวเราทำการปรับเป็น game mode 0เลยนะฮะตามปกติครับผมก่อนที่เราจะทำการทำลายล้างนะฮะเราก็ต้องมาสำรวจ map ก่อนนั่นเอง ซึ่งตรงด้านหน้านี้นะครับผมทำการเตรียมอุปกรณ์ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับโอ้ก็ถือว่ามีในส่วนของอาหารแล้วก็มีพวกชุดแล้วก็อุปกรณ์ที่น่าจะเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องเอาไว้ใช้งานนั่นเองนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมลืมไปนั่นคือ torch เพราะว่าด้านในนี้ถือว่าค่อนข้างจะมืดน่าดูนะฮะเดี๋ยวผมต้องการปรับเป็น game mode ก่อนเพื่อทำการเอา torch นั่นเองนะครับ torch นี้เดี๋ยวผมเอามาสักประมาณ2กองแล้วกันเนาะคุณผู้ชม เนาะ2กองนี้น่าจะกำลังดีเลยนะครับถ้าเกิดกองเดียวนี่ผมเกรงว่ามันจะไม่พอ <laughs> โอเคมาเตรียมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทำการปรับเป็น game mode 0เรียบร้อยครับทำการใส่ชุดเลยนะฮะในส่วนของยาผมก็มียาเพิ่มความเร็วนะฮะแล้วก็มียาฟื้นฟูนั่นเอง เพื่อเราจะได้วิ่งหนีทัน แหมนึกว่าจะทำอะไรนะฮะที่ไหนได้ก็คือวิ่งหนีนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะทำการเอา torch เนี่ยไปใส่มืออีกข้างหนึ่งนั่นเองนะฮะแล้วก็เอาอะไรดีคุณผู้ชมเอานี่ละกันเนาะเอามาอย่างละอันละกันนะครับโอเค let's go โอ้รู้สึกเหมือนกับว่ามันจะ lag ๆเลยนะฮะ FPS ตกลงมาอยู่ที่ประมาณ50หรอโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราลองปรับมาแบบใกล้ๆแล้วกันเนาะเพราะว่า map นี้นี่ไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไรมากมายนะครับโอเคปรับมาระยะประมาณ16แล้วกันนะฮะดูซิว่าเป็นยังไงโอ้ยัง lag อยู่เลยเนี่ยแต่ว่าไม่เป็นไรครับก็ถือว่าไม่ lag มากจนเกินไปนะฮะโอเคเดี๋ยวเราลองหาทางลงก่อนนะคุณผู้ชมว่าเราจะลงทางไหนดีปึ๊บลงทางนี้แล้วกันนะครับแล้วก็นี้ มา damage ไม่ลดฮะ damage ไม่ลดนะครับแล้วก็ด้านนี้ดีกว่าคุณผู้ชม เราไม่อยากจะเสียเลือดนะฮะโดยใช้เหตุ <laughs> กูจะไปไหนดีวะฮึบนี่นะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมประตูทางเข้าต้องมาอยู่ฝั่งนี้โอ้โห ด้านใหม่โคตรมืดเลยนะครับโอเคมาเรียบร้อยแล้วสวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับโอ้ว้าวว้าวธนู โอ้โห ธนูโอ้โห ยิงแสกหน้าเลยนะฮะยิงแสกหน้าเลยนะครับโอ้ว้าวสองตัวเลยเหรอว้าวเดี๋ยวก่อนนะมาโอ้ตัวอะไรวิ่งแวบๆเมื่อกี้โอ้ว้าวโอ้ shit holy shit โอ้โหโอ้โห ทำไมเวอร์ชันนี้มันโหดวะโหมันวิ่งตามอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยเวอร์ชันเนี้ยคุณผู้ชม โอ้พระเจ้าโอ้ถือว่าโหดมากเลยนะฮะเดี๋ยวก่อนนะขอหาทางขึ้นก่อนโอ้อะไรวะเนี่ยทำไมเวอร์ชันนี้แม่งโคตรสาย dark เลยอะคุณผู้ชมอุ้ยมันโหดมากเลยนะเวอร์ชันเนี้ยเดี๋ยวก่อนนะ นี่ไงเรียบร้อยนะฮะนี่แค่ทางเข้าเนี่ยเรายังไม่สามารถที่จะรอดพ้นได้เลยนะฮะโอเคเราไม่สามารถเก็บลูกกระสุนได้เหรอ โอ้เก็บไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะนั่นไงคุณผู้ชมตัวใหม่ฮะสวัสดีจ้ามามันไม่รู้เรื่องฮะ3แล้วนะเฮ้ย3แล้ว4โอ้โห นึกว่าจะไม่ตายซะแล้วนะฮะว้าวโอ้พระเจ้าพระเจ้าจอร์จโอเค โอ้โหมีวูฟ <laughs> มีวูฟว่ะโอ้โห skeleton มีวูฟเดี๋ยวนี้หัดพัฒนาเดี๋ยวตัวอะไรแวบๆเมื่อกี้เดี๋ยวก่อนโอ้ my god โอ้ my god นี่กูจะบรรลุไหมเนี่ยโอ้โห จะบรรลุไหมเดี๋ยวก่อนนะลบก่อนลบก่อนอู้ว้าวว้าวโอเคฮะ โอเคโอ้โห โอ้โห ตายเลยฮะมีตัวอะไรมาต้อนรับเราด้วยโอ้ยตายเด้อนะฮะผมลืมบอกไปนะครับว่าผมได้ทำการล็อกเวลาไว้นั่นเองนะฮะก็บอกว่าห้ามมองหน้ามันห้ามมองหน้าจะไม่มองหน้ามันโอ้ว้าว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 ก้ม <laughs> ต้องเดินก้มนะฮะโอเคเรามาด้านซ้ายมือก่อนเลยด้านซ้ายมือนะฮะห้องนี้ก็เป็นเหมือนห้องอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับซึ่งมีฟักทองด้วยนะครับอย่าเดินตามอย่าเดินตามแหมมึงนี่แม่งเกรียนจริงๆเลยนะฮะด้านนี้ก็มีดอกไม้อยู่อันนึงนะฮะซึ่งผมก็ไม่มั่นใจว่าห้องนี้มันคืออะไรนะฮะน่าจะเป็นห้องไหว้อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับโอเคส่วนห้องนี้นะฮะน่าจะเป็นห้องเกี่ยวกับการปลูกดอกไม้นะฮะแน่นอนว่าแม่งมีดอกเดียว <laughs> โคตรโหดเลยอ่ะโอ้โหมีดอกเดียวด้วยนะฮะไปยังวะไปแล้วนี่หว่า ถือว่าดีมากเลยนะฮะโอเคมาเดี๋ยวลองปักดูก่อนนะฮะอันนี้เป็นห้องอะไรโอ้เชิดตัวเขียวมาจากไหนวะ โอเคครับ1 2 3โอเค3นัดดูเรื่องนะฮะห้องนี้น่าจะเป็นห้องเกี่ยวกับการเก็บของนั่นเองนะฮะเพราะว่ากล่องค่อนข้างที่จะเยอะน่าดูเลยนะโอ้ยชิตนี่จะตกใจโอ้ยชิตนี่จะตกใจตกใจ โอ้ยตกใจตกใจโอ้ไม่ตัวเล็กอย่างนี้วะเนี่ย มินิเหลือเกินนะฮะโอ้ตกใจนะฮะโอ้ยตายแล้วเว้ยห้องนี้มันเป็นห้องอะไรวะเนี่ยโอเคครับไหนดูซิว่ามีของอะไรไหมไม่น่าจะมีเนาะมีไหม ไม่มีเนาะ ไม่มีเลยนะครับน่าจะของโล่งเลยทีเดียวนะครับฝั่งนี้ก็ไม่น่าจะลองดูเนาะว่ามันจะมีอะไรนะครับโอเคไม่มีก็ไม่มีฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยดีกว่านะครับ ไม่มีใครใช่ไหมเดี๋ยวเราลองดูโอ้เชิดโอ้ยตัวนี้มันโอ้ถูขวานด้วยเนี่ยโอเคฮึบนี่ไง3แล้ว4โอ้ ทำการ drop ขวานแล้วก็ drop หินมรกตด้วยนะฮะโอ้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับขอกินหักโอ้เชิดโอ้เชิดโอเค2 3เรียบร้อยฮะทำไม Enderman ต้องเดินตามเราด้วยผมไม่เข้าใจนะฮะอันนี้เป็นห้องเกี่ยวกับการปลูกฟักทองนะฮะแล้วด้านบนอะไรอ่ะด้านบนเป็นอ๋อด้านบนเป็นแตงโมนะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคนะมีการปลูกของกินไว้ในบ้าน <laughs> โอเคฮะเราเดินไปเรื่อยๆกันเลยดีกว่านะฮะห้องนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะครับงั้นโอ้ยมีการเฝ้าด้วยอู้ว้าวตีไม่โดนโอ้ยตีว่าวเลยฮะคุณผู้ชม ตัวนี้ไม่ drop อะไรนะครับเดี๋ยวก่อนนะมี Enderman ไว้เฮ้ยโอเคครับมาโอ้มีห้องนี้โอ้เหลืออีก2ห้องเนี่ยคุณผู้ชมโอเคครับห้องนี้เป็นห้องเกี่ยวกับห้องดอกไม้เหรอไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่เข้ามาแล้วเป็นดอกไม้นี่เองนะครับโอเคปล่อยมันไปห้องนี้โอ้ skeleton ฮะ มันเห็นผมแล้วมันเห็นผมแล้วโอเคครับมันเห็นผมแล้วโอ้ว้าวว้าวเดินไวเดินไวเหรอออกมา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 ไม่ออกครับคุณผู้ชมออกไหมไม่ออกเหรอออกมาออกมาอ๋อตายแล้วนี่วะ <laughs> แหมก็ให้ออกมาอยู่ได้ตั้งนานนะฮะนี่น่าจะเป็นห้องออนเซ็นนะฮะคุณผู้ชม ว่ามีแม่น้ำด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองสำรวจดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเป็นเหมือนจุด AFK อ่ะคุณผู้ชมรู้จักจุด AFK ไหมฮะมันจะเป็นจุดที่ว่าเวลาเราเนี่ยไม่ได้อยู่ภายในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยนะครับเราก็มาอยู่ในบ่อน้ำแห่งนี้มันจะทำให้เราเนี่ยไหลไปเรื่อยๆทำให้ตัวเราเนี่ยไม่ยืนค้างนั่นเองนะครับเพราะว่ามันจะมีหลายคอนเซปต์เหมือนกันบางครั้งก็คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดเรายืนค้างภายในเซิร์ฟเวอร์นานๆแล้วอาจจะโดนเด้งออกจากเซิร์ฟเวอร์นะฮะเพราะกรณีที่เราเล่นเซิร์ฟเวอร์ MMO เนี่ยมันอาจจะต้องเก็บเวลต้องออนไลน์เก็บเวลอะไรทำนองนี้นะครับเขาก็จะมีจุดนี้ไว้ให้เรานั่นเองนะฮะโอเคอันนี้ก็ถือว่าเป็น2ห้องสุดท้ายแล้วใช่ไหมน่าจะใช่นะครับโอ้ตายแล้วคุณผู้ชมห้องนี้เป็นห้องเกี่ยวกับอะไรเนี่ยปลูกข้าวสาลีเหรอ ปลูกไม่สำเร็จด้วย <laughs> ปลูกไม่สำเร็จด้วยนั่นเองนะฮะห้องนี้ว้าวว้าว no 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 ออกมาออกมาทำไมมันไม่ออกวะคุณผู้ชมนะจุดๆเนี้ย แล้วคือแบบทำไมตอนนั้นออกกันมาโอเคครับเรียบร้อยโอ้อันนี้น่าจะเป็นห้องเกี่ยวกับการผสมอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะโอ้น่ากลัวจริงๆครับโอเคมาเดี๋ยวเราดูก่อนซิว่าในกล่องนี้มีอะไรอ๋อมี พืชพันธุ์ด้วยนะครับเป็นไม้อะไรเนี่ยไม้คายเอเชียแปรรูปเหรอไอ้ไม้พวกเนี้ยนะแล้วเมื่อไหร่มันจะโตคุณผู้ชม <laughs> มันจะโตยังไงวะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะโอเคเดี๋ยวเรากินอาหารก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันเลยดีกว่าว่าฝั่งนู้นจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะหวังว่าเราเดินกลับไปนี่เราไม่เจอเหล่า monster นะ เดี๋ยวลองดูสิว่า hello โอ้โล่งครับโล่งโล่งโอเคครับถือว่าทางผ่านเรียบร้อย <laughs> โอเคแต่รู้สึกว่าปราสาทนี้เนี่ยค่อนข้างจะเล็กกว่าปราสาทที่แล้วเราไปสำรวจรอบแรกนั่นเองนะฮะถ้าเกิดเป็นรอบแรกนี่ปราสาทค่อนข้างจะใหญ่น่าดูเลยทีเดียวนะครับฮัลโหลโอ้ทางก็ถือว่ายาวเหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับสวัสดีจ้ามีใครอยู่ไหมโอ้ไม่มีฮะคุณผู้ชมอันนี้เป็นห้องอะไรน่าจะเหมือนกันเนาะ น่าจะใช่นะฮะเป็นห้องวางดอกไม้นั่นเองนะครับโอ้ดอกไม้นี่มันมีโอ้ชิตตัวนี้มาอีกแล้วฮะคุณผู้ชมทำไมเมื่อกี้ผมไม่เห็นเลย โอเคเดี๋ยวกันนะเฮ้ย3แล้วนะโอเคครับโอ้ตีไป 3-4 ทีถึงจะตายนะไอตัวเล็กๆนี้มันค่อนข้างจะน่ากลัวเลยทีเดียวนะครับโอเครู้สึกว่า โซนนี้มันจะมีแค่ห้องเดียวเหรอ ว้าวมีแค่ห้องเดียวนะฮะก็ถือว่ามินิดีนะครับโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูชั้น2กันดีกว่าว่าชั้น2มันจะเป็นยังไงนะครับไม่มีตัวไหนเกิดนะโอ้นี่ไงมีฝั่งนี้ด้วยว้าวตัวเขียว ตัวเขียว1 2แล้ว3เรียบร้อยนะฮะแม่มีตัวเขียวเกิดได้ไงวะ มันมาจากไหนก็ไม่รู้นะฮะโอเค วางได้ไหมอ้าวหมดแล้วเหรอแม่ดีนะที่คุณผู้ชมที่ผมเอามา2กองนะฮะถ้าเกิดเอามากองเดียวนี้ผมคิดว่าไม่พอแน่นอนนะครับเราต้องวางไว้เยอะๆมันจะทำให้ monster เนี่ยไม่เกิดนั่นเองนะฮะก็ถือว่าเป็นผลที่ดีนะเพราะมันก็ไม่เกิดเลยนะครับโอเคชั้น2ทำไมมันมืดจังวะชั้น2โอเคครับวางได้ไหมโอ้วางได้ครับโอเคโอ้ยได้ยินเสียง ซอมบี้ด้วยนะฮะใจเย็นนะพวกใจเย็นขอวาง torch ก่อนนะฮะเดี๋ยวก่อนนะทำไมผมได้ยินเสียง monster เนี่ยดังมากเลยนะฮะเอาเป็นที่ศัตรูใช่ไหมศัตรูนี่ปรับลงมาเหลือสักประมาณ40แล้วกันเนาะเป็นมิตรนี่ต้องเอาแบบเต็มๆเลย <laughs> เราจะได้รู้ว่าแถวนี้มีมิตรเรานะฮะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าซอมบี้ โอเคครับโอ้ damage น้อยครับเรียบร้อยห้องนี้เป็นห้องเหมือนจะเป็นห้องนั่งเล่นนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันมีชั้นหนังสือด้วยแล้วก็มีเก้าอี้ด้วยนะครับเดี๋ยวก่อนนะ monster มีห้องนั่งเล่นด้วยเหรอวะ <laughs> โอ้ย monster เนี่ยนะมีห้องนั่งเล่นโอ้สุดยอดเลยนะครับเมื่อกี้เหมือนเห็นอีกตัวหนึ่งนะฮะแต่ไม่รู้กันว่าอยู่ไหนช่างมันไปนะครับห้องนี้เป็นห้องเหมือนจะเป็น ห้องอาหารละมั้งเนาะ เพราะมันมีโต๊ะด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็มีดอกไม้วางบนโต๊ะนะครับส่วนไอ้สีขาวๆนี้น่าจะเป็นผ้า ถือว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์ดีเหมือนกันเลยนะครับเอ้ยนั่นมันตัวใหม่นี่ว่า มันยังไม่เห็นผมนะฮะมาดูแถวๆนี้ซิว่าแถวๆนี้มีอะไรไหม ไม่มีฮะคุณผู้ชมถือว่ารอดพ้นได้อย่างง่ายดายนะครับแต่รู้สึกว่าเราจะไม่เจอแมงมุมเลยนะแมงมุมใน part นี้เราจะไม่เจอเลยนะฮะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมไม่เจอแต่ว่าก็ดีแล้วนะฮะที่เราไม่เจอนะครับโอเคทักทายในพวก2แล้วครับ3 4โอเคครับเรียบร้อย drop อะไรอ่ะหินมรกตว้าว drop หินมรกตด้วยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับห้องนอนนะฮะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นห้องเขียนหนังสือ monster ก็คิดได้เยอะนะครับโอเค1ดอก2ดอกโอ้ fail โอเคครับเดี๋ยวกันนะทำไมมันมีเยอะวะโอ้โห3ตัวเลยมึงโอ้โห4ให้ตายเหรอคุณผู้ชมโอ้ตายตายเดี๋ยวเราเล็งอยู่งี้ดีกว่านะฮะโอเคครับโอเคเรียบร้อยฝั่งนี้มีไหมไม่มีใช่ไหมตัวนี้ฮะตัวนี้โอเคคือมันยังไม่เห็นผมนะดีแล้วที่ monster part นี้ค่อนข้างจะงงๆหน่อย <laughs> โอ้ถ้าเกิดมันไม่งงนี่ผมก็ผมพลาดน่าดูนะครับโอ้โหหินมรกตนี่ถือว่า drop เยอะมากนะครับโอเคทำการเก็บมานะฮะตอนนี้เรามีหินมรกตอยู่ประมาณ5อันด้วยกันนะฮะโอ้เล่นแค่แป๊บเดียวนี้ก็มีหินมรกตเยอะเลยนะครับโอเคสวัสดีห้องนี้ว้าว ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> เหมือนเพิ่งรู้เหรอว่ามาเนี่ยฮะเหมือนเพิ่งรู้ใช่ไหมอึ๊บอึ๊บโอเคครับหินมรกตอันที่6นั่นเองนะฮะมีใครไหมจ้าไม่มีเนาะโอเคครับทำไมไม่คิดจะติดไฟบ้างวะ <laughs> โคตรจะมืดเลยนะครับไปในห้องนอนเนี่ย โอเคสวัสดีครับโอ้ยฝั่งนี้มีห้องแยกไปเฮ้ยโอ้ยมีทางเดินไปอีกเหรอว้าว มีทางเดินไปอีกเหรอเนี่ยแวบโอ้เมื่อกี้ผมคิดว่าผมเห็น skeleton นะฮะอันนี้น่าจะเป็นทางขึ้นเดินไปชั้น3นั่นเองนะครับเพราะว่า มันมีทางขึ้นมาในรูปแบบนี้เนาะเพราะว่าชั้น3เนี่ยมันจะมีแค่ฝั่งเดียวนะฮะเป็นโดมเล็กๆมินินั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นก่อนดีกว่าแล้วเราค่อยกลับมาฝั่งนี้แล้วกันเนาะคุณผู้ชมนะครับเพราะดูจากสภาพแล้วเนี่ยเราต้องไปตะลุยฝั่งนู้นก่อนนะฮะออกมา ออกมาออกมาเดี๋ยวกันนะมันอยู่ตัวเดียวหรือเปล่าวะมันอยู่ตัวเดียวอู้ว้าว fail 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 เดี๋ยวกันนะว้าว ว้าวว้าว ว้าวเดี๋ยวกันนะว้าเรียบร้อยครับเรียบร้อย ฮัลโหล อยู่ห้องเดียวไม่เหงาเลยจ้ะอยู่คนเดียวไม่เหงาเลยจ้ะ <laughs> ไอบี้มาอยู่เป็นเพื่อนไหมนะฮะโอ้โหถือว่าทิวทัศน์สวยมากเลยนะฮะแต่ก็แปลกใจอยู่ว่าทำไมประตูเนี่ยมันไม่อยู่ฝั่งนี้นะฮะไปอยู่ฝั่งนู้นทำไมก็น่าแปลกใจนะครับอันนี้น่าจะเป็นเหมือนกับโต๊ะประชุมอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นเองนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะรีบไปดูฝั่งนู้นกันเลยดีกว่าว่าฝั่งนู้นมันจะเป็นยังไงนะฮะโดยการใช้ยาคล่องแคล่ว วิ่งไวไปเลย8 8 8 8 8 8 8 8 8ถือว่าไม่มีเลยนะ monster เนี่ยเพราะเราได้ทำการเคลียร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะโอเคเรามาดูฝั่งนี้ซิว่าฝั่งนี้จะมีอะไรนะฮะแน่นอน <laughs> เห็น skeleton ตัวแรกเลยนะฮะ ทักทายหน่อยพวกทักทายหน่อยทักทายหน่อยทักทายฮึบเฮ้ยอย่าวูบอย่าวูบมึงอย่าวูบ <laughs> มึงอย่าวูบไหนดูห้องนี้ซิห้องนี้ก็เป็นเหมือนกับห้องประชุมเหมือนกันนะคุณผู้ชมเห็นไหม ก็มีโต๊ะนะฮะแล้วก็มีเก้าอี้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับโอ้มี skeleton อีกแล้วล่ะนะแหม skeleton นี่ถือว่าเยอะมากเลยนะฮะเอ้ยห้องนี้เป็นยังไงห้องนี้อันนี้เป็นห้องนอนเหรอ ห้องนอนก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับมันก็เหมือนฝั่งนู้นนี่นาเนาะห้องนอนเนี่ยนะครับโอเคลูกกระสุนเราเหลืออีกตั้งกองหนึ่งนะฮะกองกว่าๆเลยครับคุณผู้ชมโอเค2 3โอเคครับเรียบร้อย3นัดนี้ถือว่ารู้เรื่องมากนะฮะห้องนี้ว้าวโอเคครับ โอ้ รู้สึกว่า skeleton ในเวอร์ชันนี้เนี่ยค่อนข้างจะฉลาดขึ้นนะฮะเวลาเหมือนกับว่าเวลาเรายิงอะไรทำนองนี้เนี่ยก็คือเหมือนมีการกะระยะนะครับคือมันยังไม่เดินออกมาแต่ว่ามันยิงมาแล้วนะฮะทำให้เหมือนว่ามันรู้ว่าระยะที่เราจะออกมาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับโอ้ในนี้มีเตาผิงเนี่ยคุณผู้ชมแสดงว่าห้องนี้น่าจะเป็นห้องใหญ่น่าดูเลยนะครับแล้วก็มีต้นไม้ด้วยนะฮะแต่ว่าเป็นต้นไม้มินิมินินั่นเองนะครับโอเคตันหรือยังน่าจะตันแล้วเนาะอ๋อยังไม่ตันฮะเจอตัวเขียวด้วย1 2 3เรียบร้อยฮะสวัสดีจ้าโอ้ยห้องนี้ถือว่าใหญ่เนี่ยคุณผู้ชมโอ้อยู่คนเดียวไม่เหงาหรอน้อง <laughs> ไอพี่มาอยู่เป็นอ้าวโอ้โอ้ว้าว no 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 1 2 3 4 5โอเคครับเหลืออีกตัวหนึ่งโอเคโห fail ฮะ fail เรียบร้อย โอ้โอ้โอเคฮะในนี้เป็นยังไงวะเนี่ย ห้องนี้ก็ถือว่าเป็นห้องใหญ่เหมือนกันนะฮะแต่ว่ามันอยู่ด้านท้ายสุดเลยอ่ะมันยังไงก็ไม่รู้เนาะมันเดินไกลมากเลยโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะไปชั้น3กันเลยดีกว่าว่าชั้น3จะมีอะไรกันบ้างนะฮะตอนนี้ยาเราอยู่อีกประมาณ4นาทีกว่าๆเลยนะครับและเสียงเหล่า monster นี่มันอยู่ตรงไหนกันนะผมก็ไม่เข้าใจ <laughs> โอ้ถ้าเกิดเรายึดมานี่ค่อนข้างจะ easy มากเลยเนี่ยแล้วก็ทำประตูนิดหน่อยนะฮะแล้วเราก็โอ้โหพาเพื่อนมาอยู่ด้วยกันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคเลยนะครับโอเคผมตอนนี้เรามาอยู่ทางขึ้นชั้น3กันแล้วนั่นเองนะครับตอนนี้ผมก็ทำการกินแอปเปิลทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไปตะลุยกันด้านบนโอเคเดี๋ยวผมขอทำการทิ้งดินปืนนะฮะแล้วก็ทิ้งขวานแล้วก็ทิ้งอุปกรณ์ที่มันไม่จำเป็นเลยนะฮะทิ้งไปให้หมดครับทิ้งไปให้หมด ทิ้งไปให้หมดโอเคครับหินมรกตนี่ถือว่าจำเป็นนะ โอเคครับกินแอปเปิลอีกรอบหนึ่งจะโอ้ว้าว what โอ้ shit ตกใจมันมาจากไหนวะเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวกันนะแล้วเมื่อกี้ธนูมาจากไหนวะด้านหลังนี้เหรอ มีเหรอด้านหลังเนี้ย ไม่ใช่อ่ะแล้วมันมาจากไหนวะธนู เฮ้ย หลอนแล้วนะเดี๋ยวกันนะธนูมาจากไหนวะ เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคือมันมีธนูมาเว้ยแต่ว่าไม่รู้ว่าธนูอยู่ตรงไหนอะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยน่ากลัวว่ะโอเคครับเดี๋ยวกินแอปเปิลก่อนนะฮะมาสวัสดีจ้าว้าวไม่ใช่นี่ว่ะอ๋อตกใจฮะเป็น torch นั่นเองสวัสดีครับไหนมีใครอยู่ไหมโอ้มีตัวเขียวอยู่นะฮะมี monster อยู่โอเคครับมาออกมาเลย ออกมาเลยไม่อยู่ใช่ไหมไม่ออกมางั้น ขอค้นหาห้องนี้ก่อนนะจ๊ะ โอเคนะฮะก็ถือว่าพ้นมาอย่างง่ายดายมาก <laughs> ห้องนี้ก็เป็นเกี่ยวกับห้องนอนนั่นเองนะฮะก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเฮ้ยฮัลโหลเข้ามาสิเข้ามาเข้ามาเข้ามาไม่เข้ามาก็แล้วแต่นะฮะไม่เข้ามาก็แล้วแต่เรียบร้อยครับโอเค เหลือซอมบี้ตัวหนึ่งนะฮะโอเค โอ้ไม่ใช่ตัวเดียวฮะ2ตัวครับโอเคแล้วถือว่าอึดทั้งคู่ด้วยนะฮะโอเคนะครับแล้วในห้องนี้มีตัวอะไรอีกหรือเปล่า ว้าวไอตัวนี้คืออะไรอะ ตัวใหม่เหรอ อู้โอเคฮะเดี๋ยวเรากินแอปเปิลกันนะ ไอตัวนี้น่าจะเป็นตัวใหม่นะฮะโอ้ โอ้มีตัวอะไรด้วยเฮ้ยเฮ้ยมันมีตัวอะไรเดี๋ยวกันโอ้โหโอ้โอเคครับโอเคเรียบร้อยฮะโอ้มันมีตัวเล็กๆด้วยเดี๋ยวกันนะโอ้ว้าวเฮ้ยเธออย่าทำร้ายเราโอเคแล้วภายในห้องนี้มีอะไรบ้างเนี่ยน่าจะเป็นห้องประชุมใหญ่เลยนะฮะหรือว่าเป็นโต๊ะอาหารหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจเฮ้ยถือดาบด้วยว่ะโอเคครับโดนไป1 damage ยังไงนิ่งเลยดินิ่งเลยดินิ่งเลยดินิ่งเลยอ้าวเฮ้ยมันมุดได้ว่ะคุณผู้ชม นิ่งเลยดีเอายังไง ตายเรียบร้อยครับโอ้ โหอู้ว้าวโอ้ไวมากครับไวมาก เรียบร้อยครับ โอ้ โหโอเคครับรู้สึกว่าเมื่อกี้เราฆ่าตัวนั้นเนี่ยเราจะ drop ไอ้ตัวนี้มาด้วยนะฮะซึ่งตัวนี้คืออะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะสำหรับใครที่รู้ว่าไอ้ตัวนี้มันคืออะไรก็สามารถทำการคอมเมนต์ข้างล่างใต้ description ได้เลยนะครับโอ้โอเคฮะเดี๋ยวก่อนนะเราขอออกไปหาเพื่อนก่อน <laughs> เรามีเพื่อนอยู่กุ๊ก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 นะฮะรู้สึกว่า monster น่าจะไม่เกิดแล้วนะฮะไอเอ็งมาอยู่อะไรตรงนี้วะ <laughs> โอเคผมคร่าวๆของปราสาทก็จะมีประมาณนี้นั่นเองนะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของช่วงการทำลายล้างกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง let's go โอเคผมตอนนี้เราก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะตอนนี้ปราสาทของเรานะครับก็ได้ทำการเตรียม TNT ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ตัวไหนที่มันจัดการผมไว้รอบที่แล้วนะฮะรอบนี้ต้องโดนแน่นอน <laughs> ซึ่งตอนนี้ผมได้ทำการเตรียม TNT ไปมากกว่า 100,000 บล็อกเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่าเราวางทั้งด้านล่างด้วยนะครับแล้วก็ด้านในด้วยแล้วก็ด้านนอกด้วยนะครับแล้วก็ด้านบนด้วยนะก็ถือว่าวางไว้หมดเลยนะครับแต่ว่าตรงขอบๆเนี้ยที่เราไม่ได้วางเนี่ยเพราะว่าอะไรหนึ่งเลยคือเราอยากให้มันมีรอยตัดบ้างนะฮะถ้าเกิดเราวาง TNT ไปหมดเลยเนี่ยทั้งหลังมันจะเป็น TNT มันจะรู้สึกแบบแปลกๆแล้วก็อาจจะไม่สวยนั่นเองนะครับผมเลยได้ทำการวางไว้เป็นขอบๆแล้วกันเนาะส่วนไอ้จุดเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นกระจกอะไรทำนองนี้นะครับเราก็จะปล่อยไว้ให้มันเป็นรูปแบบเดิมนั่นเองนะฮะโอเคมาเดี๋ยวผมขอหาจุดก่อนนะฮะว่าถ้าเกิดเราจุดแล้วเราจะหนีไปอยู่ส่วนไหน <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเรามาด้านหน้าก่อนเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราทำการจุดเลยดีกว่านะครับมา3 2 1วิ่งแล้วจ้า <laughs> วิ่งแล้วจ้าโอเคครับเดี๋ยวเรามารอดูตรงนี้ดีกว่านะฮะโอ้โหเกิดเป็นโกโก้คัน <laughs> โอ้ยตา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 ยนะฮะโอ้โหถือว่าไปรวดเร็วมากเลยชั้น3นะฮะแต่ก็อย่างว่าครับผมว่าชั้น3มันมีแค่นิดเดียวนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมทำการดูไปเรื่อยๆเลยนะครับในส่วนของช่วงเวลานี้เราจะทำการก่อไปนั่นเองนะครับ โอเคครับผมตอนนี้มันก็เริ่มการระเบิดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะโอ้โห100,000บล็อกนะฮะสามารถทำให้เป็นหลุมอุกกาบาตได้เลย <laughs> และทำไมน้ำมันบั๊กอย่างนี้ไว้เนี่ยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะโอ้โหบั๊กหลายจุดเลย1 2 3 4 5 6โอ้7 8 9 10โอ้ยจนเจอถ้ำเลยนะฮะโอ้โหเจอ dungeon เลยอะโอ้มันปลูกด้านบนอย่างนี้เลยเนี่ยแสดงว่าถ้าเกิดเราขุดคุยปราสาทเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเจอ dungeon ด้านล่างนี่เองนะฮะโอ้ถือว่าเป็นหลักการที่ดี <laughs> โอเคผมเป็นไงบ้างผมชอบกันบ้างหรือเปล่าสำหรับใน part หน้านะฮะน้องๆคนไหนที่อยากให้ผมเนี่ยทำการทำลายล้างสิ่งต่อไปนะครับก็สามารถทำการคอมเมนต์ข้างล่างใต้ description ได้เลยก็วันนี้ VictoryCast ขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอใหม่ผมสวัสดีครับ